Hotline สายสุขภาพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการ Hotline สายสุขภาพนะคะ เช้าวันนี้อาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมคะในวงการแพทย์และโภชนาการสมัยใหม่กำลังสนใจแล้วก็พูดถึงเรื่องของ มะพร้าวมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในต่างประเทศมีนักวิชาการมีนักโภชนาการนะคะได้ให้ความสำคัญ แล้วเขาก็จะมีน้ำมันมะพร้าวนะคะวางขายตามท้องตลาดโดยทั่วไป ในบ้านเราก็ยังมีคำถามมากมาย ในขณะที่ต่างประเทศนะคะมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าสามารถที่จะป้องกันโรคได้ แต่ว่าตรงนี้ยังเป็นคำถามและเป็นข้อสงสัยของคนไทยด้วยนะคะว่าป้องกันโรคได้จริงหรือ และน้ำมันมะพร้าวไม่ใช่ตัวร้ายจริงหรือเป็นพระเอกจริงหรือไม่ ช่วงหน้ามาหาคำตอบกันนะคะว่าเป็นพระเอกหรือว่าเป็นตัวร้ายกันแน่สักครู่เดียวค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
น้ำมันมะพร้าวของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติ ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ผลิตด้วยกระบวนการสกัดเย็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ครบถ้วนด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ทั้งวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระอีกเป็นจำนวนมาก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสำหรับ oil pulling เพื่อความสะอาดภายในช่องปาก กำจัดกลิ่นปาก ลดแบคทีเรียและคราบหินปูน สาเหตุของอาการฟันผุและโรคเหงือก หรือสำหรับบำรุงเส้นผมเพื่อเพิ่มน้ำหนักและความเงางาม ทั้งยังช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ลดรอยเหี่ยวย่น เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือกน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็นปาริสุทธิ์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 สอง หนึ่ง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ปาริสุทธิ์ ดอท คอม
ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ก่อให้เกิดเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพมากมาย เอ็ม อาร์ ไอ เป็นหนึ่งในเครื่องมือสุดยอดเทคโนโลยี ซึ่งมีคุณประโยชน์มากมายต่อวงการแพทย์ ทำให้สามารถตรวจพบโรคต่างๆ ได้เร็วขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้น เอ็ม อาร์ ไอ เป็นเทคโนโลยีความก้าวหน้าใหม่ล่าสุดในปัจจุบัน ที่ใช้หลักการของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นวิ